สวัสดีครับทุกคน วันนี้พบกับผมนะครับพี่โตเกษตร enjoy วันนี้จะพาทุกคนมาดูมันสำปะหลังที่พี่โตปลูกไว้นะครับ แปลงนี้พี่โตปลูกไว้ได้ สิบสอง วันแล้วครับผม ตั้งแต่ปลูกไม่ไม่โดนฝนเลยนะครับผมฝนไม่ตกเลยฝนทิ้งช่วงไป แต่ว่าอัตราการขึ้นของอัตราการแตกแตกยอดอ่อนนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผม ขนาดไม่ไม่โดนฝนมา ขนาดไม่โดนฝนมา สิบสอง วัน อัตราการแตกยังสวยอยู่เลยนะครับ ใช้ได้เลย แตกสวยเลยนะครับ นี่ครับผมดูอัตราการแตกครับ พี่โตมีเทคนิคครับผม เทคนิคที่ว่าทำให้ท่อนพันธุ์ท่อนพันธุ์ที่พี่โตปลูกเนี่ย ถึงแม้ว่าจะไม่โดนฝนมา สิบกว่าวันก็สามารถสามารถแตกยอดอ่อนได้สวยอย่างนี้ก็คือพี่โตใช้ท่อนพันธุ์สดในการปลูกครับผม ท่อนพันธุ์สดคืออะไร ท่อนพันธุ์สดก็คือท่อนพันธุ์ที่เราตัดไว้ไม่เกิน เจ็ด วันนะครับผม อันนี้เราเรียกว่าท่อนพันธุ์สด อย่างของพี่โตนี่คือโคตรสดเลย สดสดเลยนะครับผม คือพี่โตเนี่ยพี่โตเนี่ยตัดแล้วพี่โตก็ปลูกเลย ยกตัวอย่างนะครับผม อย่างวันเนี้ยพี่โตตัดพันธุ์ตอนเช้า ตอนบ่ายพี่โตนี่ก็คือสับเลย สับพันธุ์เป็นท่อนท่อนท่อนไว้ แล้วพี่โตก็ใส่รถกระบะไว้ ตอนเช้าพี่โตก็มาปลูกเลย ในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยที่พี่โตตัดพันธุ์เนี่ยพี่โตก็ปักจิ้มลงดินเลย มันทำให้ท่อนพันธุ์ของพี่โตเนี่ยมันยังสดอยู่ แล้วมันสามารถสู้แรงได้ ถึงแม้ว่าพันธุ์มันของพี่โตเนี่ยจะไม่โดนฝนเลย สิบ วัน สิบห้า วัน ยี่สิบ วัน หรือเป็นเดือน มันของพี่โตก็ยังอยู่ได้ครับผม ยังสามารถแตกยอดอย่างนี้ได้ เพราะว่าพี่โตใช้พันธุ์สดครับผม ทุกคนลองเอาเทคนิคที่พี่โตทำนี้ลองไปใช้ดูนะครับผม พี่โตคิดว่ามันน่าจะได้ผลเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมน่าจะพอมีประโยชน์กับทุกคนบ้างนะครับผมไม่มากก็น้อย ถ้าถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับผมช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่โตด้วยนะครับ สวัสดีครับ